สิพาไปซองเบิ่งว่าน้องอาอายเพิ่นได้อีหยัง
ลุงเอกขึ้นเท่าแต่
สิพามาเบิ่ง
เดี๋ยวถ่ายของลุงเอกกับ
ลุงเอกขึ้นเท่าแต่ว่า อาบน้ำยัง เฮ้ยขนาดเรายังไม่อาบน้ำอยู่
ขอภาพน่ารักน่ารักหนึ่งสอง
จุ๊บ จุ๊บ โอ้ยเพิ่น
มาให้ย่าไฟถ่าย
เพิ่นมาอ่อนเพิ่นมาอ่อนนั่นอันลุงเอก
ย่า ย่าขอถ่ายหน่อยย่าไม่ถ่ายคลิปหรอกย่าขอถ่ายภาพ
ถ่ายภาพ เดี๋ยวจิติดเดี๋ยว
ไปยิงปืนมาเหรอไอไปยิงปืนมาเหรอ
ย่าขอถ่ายภาพ
ตากับย่าไฟ
อีกภาพหนึ่งนะคะลูก
ตากับย่าไฟ
ด้วย
ไอโฟน 14ผมเด้อ
ตากับย่าไฟ
ขอบใจนะคะลูกนะ
ทำไมมีเบื้องหลัง
กินข้าวไปอีหลับกินข้าวไปลูกเนี่ย
อะไรลูก
คุณไปเล่นกับผู้ไหนผู้ใดภาพไป
ได้อีหยังแน่บุ
ผู้ใดภาพไปเที่ยวลูก
แต่ ตุ๊กตากับคนมาคือกัน
ใส่เบื้องมาเนี่ยอ๋อ
มีคนมาคอมเมนต์มาอยู่ใกล้ๆบ้านอาไอแมนอยู่บอกทางไทยอ่ะ
ใกล้
เอาแมนอยู่บ่ใกล้บ่
ใกล้อยุติใกล้ใกล้อยุบ่
คุณบ้านใกล้ๆบ้านอาไอ
เอาใกล้บ้าน
มาเตี๋ยนะ มาสิลูกมาอยู่ทำลุงเอกลูกทางนี้ทางลุงเอกลูกเร็วๆไปนั่งกับลุงเอกลูก มาดูความน่ารักของลุงกับหลานนะฮะ ลุงกับหลานซูมเข้าไปค่ะ ความรูปหล่อแล้วก็ <laughs> รูปหล่อ
ความเท่าของลุง กับความนางแบบของหลาน
เอาดังแมบเดี๋ยวเดี๋ยวกับสีดงเดี๋ยวกับสีดงเออเอาไงนะเกิดมาดีๆ
หายใจทางไหนนี่หายใจทางนี้
เออ มาอ่อนอย่างกับลุงเอกเออ นานแล้วที่ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะตั้งแต่ตอนใดว่าที่ไทยอยู่เขาเห็นอยู่วัด ศรีสะเกษอะแม่ที่อันแม่ไทยนั่น
รถคันหนึ่งลุงกับไปรถคัน
เออแล้วไปคนละคันบอกเขาได้มานั่งน้ำกันพี่น้อง
มาแรงมันเลยร้านกับแต่งตัวลูกกับแต่งตัวก็เลยบ่ได้
ก็เลยพอมานั่งเก่งสี่มี อันนี้โดนๆที่เห็นภาพแบบนี้ได้พี่น้องน่ารักนะคะหลานกับลุงยังมาพี่น้องเนี่ยเบิ่งปุ่นอะขี้เอเตอร์อยู่ทั้งปุ่น <laughs> เอเตอร์ทั้งปุ่น เออ เอาเออเอาเดี๋ยวเอาอันไปอันไปจ้า ในเดี๋ยวพี่ใดเรื่องพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอกแล้วก็น้องอาอายสกุณาพรด้วยนะคะแล้วก็ของยาพัดน้ำเด้อของพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง <laughs> อีกไม่นานเกินรอก็จะมีดั้งแล้วนะคะ <laughs> เป็นสาวแล้ว
ก็อยู่ตัวดัง
เริ่มเป็นสาวขึ้นสมือแล้วได้พี่น้องเบิ้งเริ่มเบิ้งเบิ้งมือ
เล็บใหม่เล็บมือเล็บเงาแล้ว
เริ่มสิเป็นสาวขึ้นแล้วนั่นเป็นสิเป็นสาวขึ้นแล้วนะ
เป็นสาวจังไหนมันมือเหลี่ยเนี่ย
<laughs> เอาไปอันเลนอันนี้ยังกะเฮ็ดลิงเฮ็ดคางใส่กล้องอันนั้นพ่อใหญ่ทีมเถิงอ่ะของไอเสืออยู่เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยคนเบิงเต็มเลยคักหลายโอ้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 แม่หยังล่ะบัดนี้พ่อใน
คนไหน
เออพ่อในพ่อในเฮ็ดหนัง น้องอาอายฝากติดตามน้องอายหน่อยลูกฝากก่อนฝากแฟนๆก่อน
ตามเลยเนาะ
ฝากติดตามอีหลากับลุงเอกที่ได้สั่งหน่อยนะคะ
เออเอา bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า